ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Mafia สอง ภาค Remake อี พี ที่ สอง แล้วนะครับ มาต่อกับเรื่องราวของวิกเตอร์สกาเลตตากันฮะ จาก part ที่แล้วคือเขาให้เราไปบ้านของโจนะฮะ เพื่อที่จะไปของานหาตังค์มาใช้หนี้ที่พ่อเราไปค้างไว้นะฮะ แย่เลยฮะ ตายไปแล้วยังต้องมาใช้หนี้ให้อีก ดูจากแผนที่ก็ไม่น่าอยู่ไกลนะ ไอ้ฟ้าฟ้าบนเรดาร์นี้น่าจะน่าจะเป็นตำรวจเนาะ แล้วไอ้ฟ้าฟ้าที่เป็นสี่เหลี่ยมก็น่าจะเป็นรถตำรวจ ต้องระวังอะตำรวจในเกมนี้ค่อนข้างจะดุนะ เกมนี้เวลาแบบทำผิดกฎหมายนิดเดียวอะมันไล่แบบจริงจังเลยอะขับรถก็เหมือนกัน ขับรถผ่าไฟแดง ขับรถเร็วอะไรเงี้ย ไล่แบบจริงจังเลย ทางไหนวะเนี่ย เอ้า ประตู อ๋อ มันต้องเดินชนเว้ย โอ้บัดโถโง่อยู่ตั้งนาน ต้องเดินขึ้นไปอีกชั้นเนาะ น่า น่าจะชั้นนี้แหละ
Excuse me, ma'am. Uh, uh, do you know where Joe Barbaro lives?
ขอถามหน่อยครับ ป้า ป้ารู้ไหมว่าโจบาบาโลพักอยู่ห้อง
To the right of the stairs, and tell him that racket last night has to stop.
ไหน เลี้ยวขวาด้าน
If he don't like it, he can find another place to live.
หน้านะ ฝากบอกมันด้วยนะว่าไอ้กิจกรรมเข้าจังหวะน่ะ อย่าส่งเสียงดังให้มันมาก ไม่งั้นก็ไปหาที่อื่นอยู่ซะ โอ้ป้าลมบดจอยเลยอะนั่นแน่ทำท่าเป็นถูพื้น ขี้เสือกนะเราอะ
This is bad time.
ขัดจังหวะหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่เข้ามาได้เลย มาคุยกันด้านใน
You disgusting pig.
อีไอหมูสกปรก
Broads on my way back from the store.
เมื่อคืนกูไปรับสาวๆมาด้วยแล้วเว้ย
All right, girls, that's it for
เอาละสาวๆพอได้แล้ว ฉันมีธุระต้องทำอ่ะ
Stop by tomorrow, okay?
พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ ไปได้แล้ว
Come on, Joey.
ไม่เอาหน่าโจอี้ทำไมเราต้องเลิกด้วยล่ะ เรากำลังสนุกเลยนะ ความสนุกจบแล้วที่รัก เจอกันใหม่นะ
Here haven't seen each other.
อย่างที่ฉันเคยบอกอ่ะ
We got a lot of catching up.
ฉันกับวิโต้ไม่ได้เจอกันมานาน เรามีอะไรต้องทำกันเยอะเลย ชีวิตดีๆเนาะโจอี้
Spanish broad is
ก็ไม่เลวเท่าไหร่ สาวสเปนพวกนี้มันโคตรจะป่าเถื่อนเลย ที่บ้านเป็นไงบ้างอะ
Good. Mama wasn't thrilled when I mentioned your name.
ก็ดีนะแต่แม่ไม่ค่อย พอใจเท่าไหร่เมื่อได้ยินชื่อมึงอะ
Now, you know how she is. She wants me to get a straight job.
มึงก็ รู้แม่กูอยากให้กูทำงานสุจริตอะหาไว้บ้างหรือยัง
I don't know, but I sure as hell ain't gonna make the same mistake my old man.
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่กูไม่อยากทำพลาดเหมือนพ่อ
I gotta pay off his debts, get back on my feet, and get my own place.
กูต้อง จ่ายหนี้ให้พ่อ แล้วก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของ ตัวเองให้ได้
I need some real money.
กูต้องการเงินเยอะเลยงานทั่วไปคงไม่พอแดกแน่ๆ
Clock ain't gonna cut it.
Hey, you can stay with me as long as you need to.
เฮ้ย มึงมาอยู่กับกูก็ได้นะ
Find you a job where you can make good money without killing yourself, all right?
นานเท่าไหร่ก็ได้ แล้วกูจะหางานดีๆ
Music to my ears.
แบบไม่ต้องเสี่ยง ให้
Right now, I'm living off the twenty bucks the state gives me every week.
โอ้ เยี่ยมมากเพื่อน ตอนนี้รัฐจ่ายให้กูสัปดาห์ละ ยี่สิบเองว่ะ
I know lots of people who pay well for risky jobs, so to speak.
กูรู้จักหลายคนเลยเพื่อนที่ พร้อมจะจ่ายหนักเพื่องานที่ มันเสี่ยง อ่ะกูว่า
I'm sure I can line something up for my oldest friend.
กูหางานจาก เพื่อนเก่าให้มึงได้นะ
The working man's a sucker, that's for damn sure.
อย่าไปเป็นเลยกรรมกรแม่งแย่จะตาย
Okay, Step one, I gotta introduce you to Giuseppe so we can pick up them discharge papers.
โอเคงั้นอย่างแรก กูจะ พามึงไปแนะนำตัวกับจูเซป เป้
Let's go.
จะได้ไปเอาเอกสารของมึงด้วย ไปกันเถอะ
You made enough cash for all this in the last three years?
มึงหาเงินมาซื้อทุกอย่างนี้ได้ในสามปีเองเหรอวะ
More like the last three months. I barely had time to furnish the place.
จริงๆก็แค่สามเดือนเองว่ะแต่ไม่ค่อยมีเวลาตกแต่งเพิ่มเท่าไหร่
Three months? Holy shit.
สาม เดือน
Just gotta know the right people, and you're all set,
บ้าไปแล้ว มึงแค่ต้องมีเส้น สายนิดหน่อย
'cause you know me.
ต้องไปได้สวยแน่ เพราะมึงรู้จักกูไงล่ะ
So you thought about what you're gonna do now?
คิดได้หรือยังว่าจะ ทำอะไรต่อ
You said you were gonna introduce me to that guy Giuseppe.
ก็มึงบอกกูว่ามึงจะพากูไปแนะนำ
No, no, no. I meant, you know, the big picture.
กับจูเซปเป้ไง ไม่ไม่ไม่
When you was over there, didn't you think about what you was gonna do when you got back?
กูหมายถึงภาพ รวมอะ ตอนมึง ไปรบมึงไม่คิดเหรอว่ามึงกลับมาแล้วมึงจะทำอะไร
Not really, but besides the usual, you know,
ก็ไม่รู้สินะ
find a nice girl, settle down.
หาผู้หญิงดีๆลงหลักปักฐาน
Whoa. Hey, there's gonna be plenty of time for that shit later.
โว้ยังมีเวลามากมายกับเรื่องไร้สาระ แบบนั้นเพื่อน
Right now, I'm gonna make sure you live a little.
ตอนนี้ มึงใช้ชีวิตให้คุ้มก่อน
Hey, uh,
เฮ้ยขอบคุณอีกทีนะเว้ยกับ
thanks again for that thing with the discharge papers.
เรื่องเอกสารปลด ประจำการอะ
Hey, all I did was make a phone call. You can thank Giuseppe when we go pick him up.
กูก็แค่โทร ไป มึงต้องไปขอบคุณจูเซปเป้นู่น ไปฮะไปกันไปหาจูเซปเป้กัน ชื่อมันเท่นะจูเซปเป้เนี่ยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า
Hey, uh, you think I could, uh...
เออเออคือว่ามึงคิดว่ากูมึงอยากขับเหรอวี
What? Drive, Vito?
โต้
The roads are icy.
ถนนแม่ง มีแต่น้ำแข็ง
You ain't never drove a car before.
มึงเคยได้ ขับรถมามั่งไหม
Joe, I was driving almost the whole time I was over there.
เนี่ย ตอนไปทำสงครามกูเคย ขับนะเว้ยแต่
Yeah, but this ain't no tank, Vito.
นี่ไม่ใช่รถถังวี โต้
This is one of the nicest cars money can buy.
นี่มันรถ ที่เจ๋งที่สุด ที่เงินสามารถซื้อ
I didn't drive a tank, I drove a Jeep.
ได้กูไม่ได้ขับรถถังกู ขับรถจี๊ป
What the hell's a Jeep?
จี๊ปอะไรของมึงเออมันคือช่างแม่ง
It's, uh... never mind. Hey, you gonna let me drive or what?
กูขอขับเถอะ
All right, all right.
โอเคโอเคเพื่อน
Here's the keys.
นี่กุญแจ
Just be fucking careful.
ระวังด้วยล่ะ
All right, when it's cold as fuck outside, you gotta give it a little more gas than usual.
มันโคตรจะ หนาวขนาดนี้ มึงต้องใช้พลังงานมาก ขึ้นกว่าเดิมนะ
That's the pedal over there on the right.
คันเร่งอยู่ทางขวานะ
I know, Joe, I know.
รู้น่าโจไม่ต้องบอกมาฮะได้ลองขับรถครั้งแรกแล้ว เหนื่อยๆอยู่นะ
Okay, now make a right here. Then just go straight for a while.
เลี้ยวขวาตรงนี้ นะ แล้วก็ตรงไปสักพัก บังคับยากอยู่หน่อยๆนะครับเนี่ย วิ่งช้าแล้วแบบก็หนืดๆอ่ะ อู้เบรกเบรกเบรกอู้เกือบชนด้วย เอ้ยนั่นไงมาโถมันไม่หลบให้เลยอ่ะ เลี้ยวไปนิดเดียวมันก็หลบให้แล้วนะมันก็ไม่ชนแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
Hey, whoa, whoa, whoa. Slow it down a bit.
โอ้ช้าลงหน่อย
You don't need to get pulled over for no reason.
เดี๋ยวก็โดน จับซะหรอก
Hey, Vito,
วีโต้มึงรู้ไหมเวลานี้เวลา
you know what time it is?
อะไร
It's daytime. How the fuck should I know?
มันก็กลางวัน อ่ะกูจะไปรู้ได้ไง
It's time for you to get your own fucking car.
มันเป็นเวลาที่มึง ต้องมีรถของตัวเองแล้ว
Yeah, I'd love to if I could afford one.
โว้ย กู ก็อยากได้นะแต่
Who says you're gonna pay for it?
กูไม่มีปัญญาจ่ายหรอกใครบอกว่ามึงต้องจ่ายล่ะ จะซื้อให้เหรอ โหแต่ดูจากท่าทางแล้วไม่น่าจะ ไม่น่าจะไปซื้อกันดีๆอ่ะน่าจะต้องได้งัดแงะกันนิดหน่อยอ่ะผ่าไฟแดงมันซะเลยไม่มีตำรวจ
You know, you wasn't kidding. They really taught you to drive over there.
โอเคกู เชื่อละ มึงหัดขับรถมา จริงๆอย่างน้อยก็ได้อะไรดีๆกลับมามั่ง
At least something good come out of it.
น่าจะถึงแล้วนะฮะตรงหน้านี่แหละ เลี้ยวเข้าไป เออ cutscene ว่ะ นั่นแน่มีรถขาวๆจอดอยู่ ต้องได้งัดแงะแน่นอนจังหวะนี้
Ooh, get a load of that baby.
อู้ ดูสาวน้อยคนนั้นสิ
Nice. That's a forty-two Jefferson.
เยี่ยมเลยนั่นเจฟเฟอร์สันปีสี่สอง
Beautiful car like that, it'd be ashamed to smash the window.
โอ้โหรถสวยขนาดนั้นคงรู้สึกผิดแน่ๆ ถ้าทำกระจกมันแตก
You should grab yourself some lockpicks over at Giuseppe's.
ไปเอากุญแจผีกับจูเซปเป้กันก่อนไปฮะเรียนรู้วิชาสะเดาะกุญแจ
Welcome to Giuseppe's General Store, a thief's paradise.
ยินดีต้อนรับ สู่ร้านของจูเซปเป้ สวรรค์ของโจร
You name it, he's got it.
แค่บอกว่าอยากได้ อะไรเขาจะหาให้
He even sells phony gun And discharge papers for guys tired of getting their asses shot off.
มีทั้งใบอนุญาต ปืนเถื่อน ใบปลด ประจำการทหารสำหรับคนที่ไม่อยากโดนยิงตูดแบบมึงอะ
Hey, Giuseppe, I brought you a new customer.
ว่า ไงจูเซเป้พาลูกค้าใหม่มาหาน่ะ
He's uh, straight up, right?
ไว้ใจได้นะ
Yes, sir, all the way.
ได้แน่นอนนี่วี โต้
This here's Vito, my oldest friend.
เพื่อนเก่า ของฉันเอง
This is Giuseppe, the best safecracker in
นี่จูเซเป้ ยอดนักสะเดาะตู้เซฟ แห่ง
Retired,
Empire Bay.
เอ็มไพร์เบย์ไม่ขนาดนั้นเลิกไปตั้งนานแล้ว
please. How are you?
ว่าไงวันนี้
Papers for you.
มาเรื่องเอกสารใช่
Yeah, they are.
ไหม
You got them finished already?
ใช่ครับเสร็จหรือ ยังครับลุง
It was a pain in the ass, but sure, they're done.
เล่นเอา เหนื่อยไปเหมือนกันแต่ แน่นอนเสร็จแล้วโอ้ขอบคุณครับ
Well, thanks. This really gonna work?
แต่มันจะใช้ได้เหรอ
Nobody from the army will bother you again, trust me.
คนจาก กองทัพจะไม่มา กวนใจนายอีกเชื่อฉัน
You see?
เห็น ไหมกูบอกแล้ว
What I tell you?
นี่เงินครับลุง
Here's the money. Take your papers, Vito.
ไปเอา เอกสารวีโต้ เงินนี่มันเสกได้ทุกอย่างจริงนะฮะ
Uh, we need a set of lockpicks, too.
เราอยากได้ชุดกุญแจผีด้วยลุง
That we do. And guess who's paying for them?
นั่นแหละ เดาซิว่าใครต้องจ่ายอีกแล้วเนี่ย มากดซื้อไปฮะ มีอย่างอื่นขายอีกไหมเนี่ย ไหนว่าขายหลายอย่างวะ
Grazie. But you can test it right now.
ไป ทดสอบก่อนสิ
Here,
ลองไปไขกรนั่น ดู
take this lock. You just need to insert the pick into the lock and lift all the pins.
เอากุญแจผีเสียบ เข้าไป
You use the wrench to hold the pins one by one.
แล้วก็ ยกสลัก ขึ้น ใช้ประแจ ง้างสลักทีละตัว
When all the pins are set,
เมื่อทุกอย่างมันลงตัว
just turn the wrench and the lock she opens.
มันก็เปิดได้ง่ายแล้วล่ะคราวนี้
Easy.
ไหนมาลองดูฮะ โอ้ให้มันขึ้นเขียวๆเนาะแล้วก็กด E โอเคฮะ E แปะเรียบร้อยฮะ
See you around, Giuseppe.
โอ้ไม่เห็นจะยากเลยจาน
Se benedica.
Easy, huh? I see you soon, Vito.
Don't worry, you'll get the hang of it. I do it all the time when I lock my keys in the car.
อย่ากังวลน่า ทำบ่อยๆเดี๋ยว ก็เซียน กูลืมกุญแจไว้ในรถเป็นประจำก็ทำอย่างนี้แหละ ไอ้รถขาวๆนั้นไม่น่าจะรอดนะ ดูจากทรงแล้ว น่าจะโดนแน่นอนเลย
Okay, you still feel like snagging that car?
ยังพิศวาสรถ คันนั้นอยู่ไหม
Kidding me? Absolutely.
ล้อเล่นหรือเปล่าแน่นอนอยู่แล้ว
Well, here's your chance.
โอกาสของนายมาถึงแล้ว ไปลองเลยเพื่อน กดอะไรวะ กด F เพื่อ อ๋อ กด F ฮะ แล้วก็ขึ้นเขียวๆ ขึ้นดิ เออ นั่นแหละ แก๊ก เรียบร้อยฮะ ง่ายๆ เหมือนปอกกล้วย เอาเอาตำรวจมา ชิบหายละ วิ โต้เป็นอะไรกับตำรวจวะ
Step on it.
เจอประจำเลยเวลาจะปล้นอะไรสักอย่างเนี่ย
Fuck, that was close.
ไปก่อนใครจะอยู่ให้
Yeah, well, it's not over yet.
โง่วะไป
Lose him, quick.
โอ้ รถคันนี้ถูกตำรวจหมายหัวไว้แล้วฮะ แต่เดี๋ยวขับหนีตำรวจก่อน ไปฮะ ทางไหนดี เอารอดเหรอ
All right.
ง่ายๆอย่างนี้เลย
Looks like we lost him. So how do you like the car?
นายชอบรถคันนี้ไหมอ่ะ
Not too bad. Think I'll keep it.
ก็ไม่แย่นะ
All right, let's go find ourselves a body shop.
ฉันคิด ว่าฉันจะเก็บมันไว้ โอเค งั้นไปร้านซ่อมกัน
They provide the kind of services we're looking for.
พวกเขามีบริการที่เรา ต้องการ
Hey, that don't sound cheap.
มันฟังดู แพงน่าดูแล้วนะ
Don't worry about it. I got it covered.
อย่าห่วงเลยเพื่อน
Just find any body shop.
เดี๋ยวฉันจ่ายเอง แค่ขับไปที่ร้านก็พอ
I know the guy who runs it.
โอ้โห นี่มันกัลยาณมิตรชัดๆ เพื่อนแท้ โอ้โห ร้านก็อยู่ตรง ข้างๆที่เราขโมยมาเลยอะ
Afternoon.
แหมมีการแต่งรถด้วยฮะเหมือน จี ที เอ เลย
So, something I can do for you?
แต่เหมือนว่าเราต้องเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนก่อนนะ
License plate. <laughs>
โอ้ตั้งได้เองด้วยนะ
No problem.
เป็นอะไรเดีย เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วกัน เท่ดี เป็นคนชอบอะไร เอ็กซ์ เอ็กซ์
Gave her a couple of
ยังมีอย่างอื่นให้แต่งอีกนะเนี่ย กดยังไงวะ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่มันแผ่นป้ายทะเบียน กดไงเนี่ย อ๋อ ต้องซ่อมก่อน รถมันบุกมานะ โอเคฮะ ซ่อมไปละ
Are you looking for a new set of wheels?
อันนี้
Take your pick, pal.
เลือก เลือกล้อนะ สีไหนดีอะขาวๆนะ ขาวๆน่าจะดีกว่า ไหนอะขาวไหนดี ขาว ขาว ขาวนี่แหละ เหมาะกับรถละ กดไปเพื่อนเราจ่าย อันนี้ปรับแต่งเครื่อง โอ้โห เพื่อให้ขับหนีตำรวจได้ง่ายขึ้นว่างั้น
We could paint it any color you like.
มีอ๋อ มีเลือกสี ด้วยนะ
Take your pick.
อยากได้สีดำอ่ะ มีสีดำไหม สีดำไม่มีว่ะ ไม่มีหรอ ต้องมีดิ สีขาวแล้วกัน เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีสีดำวะ เอาขาวก็ได้ ฮะ
Bring it by any time.
มา เดี๋ยวมาใหม่นะลุง ไป ไปกันฮะ ไปลองรถกัน
All right, next you should introduce yourself to Mike Bruski. They probably have some work for you.
ต่อไปก็ไปทำความรู้จัก กับไมค์บูสกี้
All right, where is he?
He owns a junkyard over in Riverside.
เขาน่าจะมีงานให้นาย
You can't miss it.
เขาอยู่ร้านรับซื้อของเก่าอ่ะ แถวแถวริเวอร์ไซด์
Hey,
เฮ้ยไอคนนั้นมัน
who's that guy back there?
ใครวะ
What guy?
คนไหนอ่ะ
The guy at the body shop.
Oh, Tommy.
คนที่ร้านซ่อมรถอ่ะ
He's my buddy's nephew.
โอ้ นั่นทอมมี่ เป็น หลานของเพื่อนฉัน
He's kind of quiet, but let me tell you, the kid's some hell of a dancer.
เอง เห็น มันเป็นคนเงียบๆอย่างนั้นนะ แต่กูจะเล่าอะไร ให้มึงฟัง
Saw him at the old dance hall in Oyster Bay a couple of weeks ago.
มันเต้น โคตรเก่งเลย เจอมันที่ฮอเต้นรำเมื่อสัปดาห์ก่อนอ่ะ
He had all the broads going nuts.
Do I detect a hint of uh, jealousy?
สาวๆนี่ ลายล้อมเลย
Are you kidding?
นี่มึงกำลัง อิจฉามันใช่
I don't need no dance moves.
ไหมเนี่ย
I got charm, my friend.
กูเนี่ยน่า อิจฉา กูไม่ต้องใช้ท่าเต้นหรอก
Here, I'll give you some of my lines, so maybe you won't have to spend so many nights with Rosie Palm and her five sisters.
เว้ย เสน่ห์กู น่ะเหลือล้น เดี๋ยวกูแบ่งให้สักคนเพื่อน มึงจะได้ไม่ต้องนอนสาวแหนอยู่ในห้องกับแม่นางทั้งห้า มาฮะ ใกล้ถึงแล้วฮะ ขอตัดจังหวะที่ขับรถออกไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป
That's Mike's junkyard there. Just drive through the gate.
นั่นแหละเราถึงแล้ว ขับเข้าไปเลย เป็นร้านขายของเก่านะฮะ เศษรถนี่เต็มเลย การขับรถเกมนี้มันขับยากมากเลยนะ ไม่รู้ว่าใช้จอยแล้วมันจะช่วยได้ไหม
Hey, look who's here.
เฮ้ดูซินี่ใคร
Hey, Mikey boy, what's going on?
ไม้เป็นไง บ้าง
Shit, Mike, you could wash your fucking hands once in a while.
ไอ้บ้า ไม้ รู้จักล้างมือบ้างสิ วะ
Now I need a fucking bath.
แล้วกูต้องไปอาบน้ำเลย ทีนี้
Hey, I've been working.
ก็กู ทำงานอยู่
Working people occasionally get dirty, you know.
มันก็ ต้องสกปรกเป็นธรรมดา
Besides, I just wiped them off.
แต่กูก็เช็ดแล้วนะเว้ย
With what? The same fucking rag you used to clean the toilet, you filthy
เช็ดด้วยอะไร กระดาษเช็ดก้นมึงหรือไงไช่างมันเถอะนา
Put a lid on him. What are you, from the health department, or you want to do some business?
มึง มาจากกระทรวงสาธารณสุขหรือไง หรือจะมาทำธุรกิจ
Business, of course. Gee.
ก็ต้อง ธุรกิจสิ
This here's my friend Vito.
นี่เพื่อนกูเองวีโต้
Vito, this is Mike Bruski. But don't shake his hand.
วีโต้นี่ไมค์บูสกี้แต่อย่าไปจับ
I ain't got that much soap at home.
มือมันนะ
Nice to meet you, Vito.
บ้านกูมีสบู่ไม่พออ่ะ
Uh, me and Vito go way back.
ยินดีที่ได้ รู้จักวีโต้
He just come back from overseas and he needs some cash.
กูกับวี โต้โตมาด้วยกัน มัน เพิ่งข้ามทะเลมา
So I figure he can help with your, uh, supply problem.
มันต้องการเงิน กูว่ามันช่วยมึงในการหาของได้
I can vouch for him.
Uh-huh. Okay.
โอ้โอเค
Joe told you about our side business, right?
โจบอกนาย เรื่องงานพิเศษแล้วใช่ไหม
Yeah. I only want regular cars, nothing fancy.
ฉัน ต้องการแค่รถธรรมดา ไม่ต้องหรูหรา
You get a cut of every car.
แล้วจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ ให้
Take as many as I can handle. And don't bring no cops around, okay?
เออ และอย่าพาตำรวจมาแถวนี้เว้ย
They follow you here, I don't know your ass from Jesus.
แล้วถ้าพวก มันตามนายมา
You get me?
เราไม่รู้จักกันเข้าใจไหม
Got it.
God damn it, Mike.
ไอ้บ้าไหมมันมีรอยมือ
Put your grubby mitts on my fucking coat.
มึง บนเสื้อโค้ทของกู
I paid a fortune for this thing.
กูขายสมบัติไป ซื้อมาเลยนะเว้ย
All right, calm down or I'll stick 'em up your ass, you sissy.
เออ ใจเย็นนะไอ้ตุ๊ดไม่งั้นกูเอาไม้ ทิ่มตูดมึงนะ
You know, dry cleaning costs these
มึงรู้
Jesus
days,
ไหมทุกวันนี้
Christ.
plenty, and who knows if they can even get this filled out.
ค่าซักมัน แพงนะโว้ย
You shut up?
มึงจะหุบปากได้ยังไอ้อ้วน
Vito, listen to me.
วีโต้ ฟังนะ
I need a Walter Coupe today.
ฉัน ต้องการรถวอเตอร์ วันนี้
I got a few people looking for parts, but I can't find a car.
มีคน กำลังมองหาอะไรอ่ะแต่ฉันหา รถไม่ได้เลยวะ
Because you don't know where to look.
เพราะมึง ไม่รู้ที่ที่มันอยู่ไง
Every time I drive down Hunters, I see one parked by a bar there.
ทุกครั้งที่กูขับลงไปแถวฮันเตอร์กูเจอคัน
I think the place is called the Lone Star.
นึงจอดอยู่หลังบาร์ รู้สึกจะชื่อบาร์โลนสตาร์มั้ง
Isn't that a Moulignan neighborhood?
ใช่แถวมูริยันไหมงั้นคงไม่
I'll stick out like a sore thumb. All right, look, I'll give you three hundred fifty bucks for it.
ยากเท่าไหร่ ฉันให้นายสามร้อยห้าสิบเหรียญคุ้มที่จะเสี่ยงไหม
It's worth the risk, right? four hundred.
ขอสี่ร้อย
<laughs> All right, deal.
ฮ่าฮ่า
All right, Vito, come on, let's go.
ก็ได้ตกลง
Andiamo.
เอาละวีโต้มานี่หน่อย
Meantime, I'll be sending you the cleaning bill for my coat.
เดี๋ยวกู ส่งบิลค่าซักเสื้อมา ให้นะ
Yeah, I'll change my address, you rat prick.
เออ เดี๋ยวกูย้ายที่อยู่ไอ้หน้าหนู
Okay, listen up.
ฟังนะวิโต้นี่คือการประเดิมสนาม
This is your maiden voyage, so to speak. So try not to fuck it up, huh?
อย่าทำมันพังล่ะ
Here, Vito, take this,
นี่เอานี่ไป
just in case.
เผื่อฉุกเฉิน
Nice.
เยี่ยมเลยเพื่อน
Hey, Mike, you mind if I test this thing out here?
ไม่ ขอฉันลองไอ้นี่หน่อยได้ไหม
Sure. Knock yourself out.
เอาดิ ตามสบายเลย
Here you go.
นี่แหละ
Aim for that old wreck over there.
เล็งไปที่ไอ้ซากรถกระป๋องนั่น นี่ยังต้องลองอยู่เหรอ ไปอยู่สงครามนี่ก็ยิงมาจนเบื่อแล้วมั้ง ต้องเล็งที่ล้อฮะ นี่ไง นี่ไง เอ อ
Hey, you ain't a bad shot.
ยิงได้ไม่เร็ว นี่วีโต้
Hey, Vito, see if you can hit the gas tank.
วีโต้ลองเล็งถังน้ำมันสิ จัดไปฮะ ตูมไปดิ
Did I leave gas in that thing?
โอ้บ้านะ
There's a Pollock joke there, but I'll leave it alone.
กูเหลือ น้ำมันไว้ในนั้นด้วยเหรอเนี่ย
Oh, yeah, that reminds me. Fuck you.
All right, that's enough shooting.
เอาละยิงมา พอแล้ว
We got work to do.
เรามีงานต้องทำ ต้องได้ยิงแน่เลยครับงานนี้ ให้ปืนมาสักขนาดนี้ เอาทางไหนวะ โอ้ ทางนู้นแหมขึ้นผิดทางครับ ขอโทษฮะ โธ่ มาเพื่อนไปกัน เอาละฮะ ใกล้ถึงแล้ว
Watch where you go! It's that cream-colored baby over there.
นั่น แหละยาหยีสีครีม
Be careful. Do it quick and get the fuck out of there.
ระวังตัวด้วยนะ เข้าให้ไว แล้วก็รีบออกมา
Break a window if you have to and go.
ทุบกระจกเลย นะถ้ามันจำเป็น
I'll wait for you back at Mike's.
เดี๋ยวกู กลับไปรอที่บ้านไหม
What if I run into problems?
อ้าวถ้าเกิดกูเจอปัญหาล่ะ
Then you deal with them. Look, consider this a test.
มึงก็หาทางแก้สิวะคิดซะว่ามัน
If you fail, I hear they're hiring down at the factory.
เป็นบททดสอบ และถ้ามึงพลาด มึงไป ทำงานโรงงานเถอะ
Right, just asking.
Good luck, pal.
เออ แค่ถาม โชคดีเพื่อนเจอกันที่บ้านไหม
I see you back at Mike's.
โอ้โหแล้วมันก็ทิ้งเราไว้ดื้อๆฮะ ไปคนเดียวก็ได้เว้ย มายังไงอะข้าม อ๋อกด spacebar มาฮะ
Hey, what the fuck are you doing over there?
มึงมาทำหาอะไรที่นี่วะเนี่ย เออ
Ah, shit.
นี่ไงเออเอ้า แค่นี้เลยเหรอ อุ้ย ง่ายจังอะ มีคนเดียวจริงๆเหรอ ไม่มั้งคงต้องได้ใช้ละปืนอะ นั่นไงฮะ มาเป็น cutscene เลยคราวนี้ มีการเรียกเพื่อนมาด้วยนะ
Hey!
เฮ้ย มึงทำอะไรไอ้แม่เย็ด
Hey, what you doing, motherfucker?
ยังไงอะให้หลบโอ้ต้องหลบแล้วนะต้องได้ยิงแล้วแหละนั่นไงปากปาก ไหนโอ้อยู่นั่นอยู่นั่นยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนโอ้โดนไหมเนี่ย อุ้ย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 จะตายจะตายหลบก่อนหลบก่อน อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้อยู่มุมอยู่มุมมุมตรงนั้นอะมุมตรงนั้น โอ้แต่มันยิงโดนเราได้ไงวะ แล้วหลบก่อนหลบก่อน ฟื้นเลือดแป๊บนึงไหนฮะอยู่ไหน ปากปาก เออโดนหัวไปดิ อีกตัวอะไรอีกตัวอ๋อแน่อยู่ด้านหลังเนี่ย มาดิ เออเออ หมดยังฮะหมดแล้วแหละ ถ้าเราทุบนี่เราจะได้เงินน้อยลงไหมวะ งัดเอาแล้วกัน ได้ไหมเนี่ย ไหนอะไม่เขียวโอ้เขียวแล้วมาฮะ ไปกัน ขับกลับไปส่งไม้ฮะ โอ้แต่มันมีพวกมันด้านหน้านะเนี่ยเออเออมันยิงเว้ยมันยิงมันสู้เว้ยมันสู้เว้ยใจเย็นใจเย็น ไปฮะไปก่อนฮะ โอ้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 ดุแท้ ไม่น่าจะมีอะไรเนาะด้านหน้าขอตัดอีกสักครั้งแล้วกันเนาะ มาต่อกันฮะ ใกล้ถึงบ้านไม้แล้วแหละ นี่ไงจำทางเข้าได้ ไหนว่าประตู ให้ประตูซุ้มนั้นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มาคาสิโอ้โหต้องมาเช็ดให้ ไม่มีเงินจ่ายค่าซักรีดใช่ไหมเนี่ย
Hey, mission accomplished. How'd it go?
เฮ้ภารกิจเสร็จ สิ้นเป็นไงบ้างวะ
Yeah, piece of cake.
ง่ายมากเลย
Except for the fact that the car belonged to a bunch of moolies who immediately tried to kill me right after you left.
ติดแค่ตรงที่ว่า รถคัน นี้เป็นของแก๊ง ไอ้มืดที่ระดมยิงห่ากระสุนใส่กูแค่นั้นเอง
Ah, probably the bombers. Hunters their neighborhood.
โอ้แค่พวกกุ้ยอ ย่าไปสนใจ
Guys like that, you don't have to worry about them.
เลย มันก็แค่เดินเล่น
They just hang out on the street,
ขี้โม้
talk shit, steal shit, and smoke dope.
ขโมย ของ แล้วก็เสพยาแค่นั้นเอง
<clears throat> Let's see what we got here.
ดูซิเราได้อะไรมา
Oh,
เยี่ยมมาก
nice. No stains.
ไม่มีคราบ
Clean.
ดูสะอาด ดี
The lowlife get the money for this?
กุยพวกนั้นมันหาเงินจากไหนมา ซื้อวะเนี่ย
Probably stole it himself.
คงจะขโมยมาแหละ
It's nice, though.
แต่งามหยดเลยวะ
How much did I say I give you for it again?
เรา ตกลงกันไว้ที่เท่าไหร่นะ
Six hundred.
หกร้อย
<laughs> Oh,
ฮ่าฮ่าฉันชอบ คู่หูนายนะ
I like your buddy, Joe.
โจ เอา นี่ไปสี่ร้อยของนาย
Here's your four hundred bucks. Stop by again, okay?
ไว้โอกาสหน้าแวะมาอีก นะ
We can do some more business.
หวังว่าจะได้ร่วมธุรกิจ
Yeah, you bet, Mike.
กันอีก
I see you, Mike. I'll stop by again real soon.
โอเคไหมเจอกันเร็วๆนี้
Me too.
All right, boys.
ได้เลย หนูๆเจอกัน
See you later.
Here's your three hundred bananas.
เอาไป สามร้อยของมึง
I'm taking my cut as the middleman.
กูหักค่านายหน้าไว้นะ
Next time, you're on your own.
รอบหน้าไว้มึงค่อยทำ
Right.
เอง
Thanks, Joe.
ได้โจขอบคุณนะ
All right, let's go home.
เอาละได้เวลากลับบ้านแล้ว
I'm exhausted.
เอาละฮะ ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันใหม่ part หน้า See you.